อุ้ยหลุด อุ้ยหลุด โหย โอ้ ไอ้เหี้ย กัดทีเพอ โอ้ยกว่าจะได้แต่ละตัว อู้ปลาบินไปแล้วครับ กัดครับโอ้ยโดนครับโดนครับกัดแล้วโอ้ยไซส์ใหญ่ครับโอ้ย โอ้ยไซโลครับไซโลครับโอ้ย ไซส์ใหญ่ครับโอ้ยโอ้ย
ในนี้มีปลาด้วยเหรอคะ
โอ้ย มีครับมีครับ โอ้ยเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด โอ้ย
ปลาอะไรเหรอคะ
ปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อน
อุ้ยหลุด
โอ้ตัวใหญ่มากค่ะ
โอ้ย
ว้าว
อ่า โอ้ย
ตัวนี้หลายร้อยนะเนี่ยถ้าไปถึงวัด
ครับ โหนี่สองโลได้นะ น่าสองโลฝ่าโอ้ย
ที่นี่มีปลาช่อนเหรอคะ
มีครับมีปลานิลปลาช่อน
อ๋อแต่กินได้ใช่ไหมหนูเห็นน้ำมันดำ
ได้ครับได้เขามาหาปลาทุกเย็นครับทุกเย็นก็จะมีลงตะคัดลงอะไรเนี่ย โหบิ๊กเลย โห
ๆใหญ่มาก
ใหญ่เลยครับ
เอาไปทำอะไรกินคะนี่
เอาไปแล้วแต่แฟนเขาจะไปบางทีตากแดดบ้างแป๊ะซ้าบ้างอะไรบ้าง โหใหญ่กว่าแขน
ใหญ่มากเท่าขาเด็กเลย
ครับ โอ้ยคุ้มเลย
มามานานหรือยังคะ
เพิ่งมาสักครู่นี้แหละครับ
โอ้โชคดีเด้อมาเร็ว
ครับ
ตัวใหญ่มากเห็นดึงเห็นดึงโอ้โห
<laughs> มันกินเบามากเลยกินปุ๊บ
ไม่คิดว่าจะใน อ๋อ
ผมก็นึกว่าตัวเล็ก
ไม่คิดว่าไม่คิดว่าในนี้จะมีตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะ
มีมีครับมีครับ โอ้ยตัวเออเลยโอ้ใหญ่จริงๆ โอ้ยสุดยอดครับฝาหลังฝนก็เต็มใจครับเมื่อเช้าก็เล่นเท็กซัสไปครับ เท็กซัสไม่ได้ผลนะครับเท็กซัส เพราะว่าอากาศมันปิดครับเดี๋ยวฝนตก ก็เปลี่ยน เราก็ต้องพลิกแพลงนะครับพลิกแพลง มาใช้ เหยื่อตัวเดิมนะครับ เหยื่อออสเพชรบุรีโหเหนื่อยครับ โหสุดยอดครับ โหดูไซส์ก่อน ไอ้ โอ้โหมันใหญ่โคตรๆเลย โอ้โห ไอช่อนยักษ์ ไอช่อนยักษ์อีกแล้วครับโอ้ย เมชโดนะครับไอช่อนยักษ์ ดูครับ โอ้โห big size เลยครับ big เลยครับ โอ้โหใหญ่โคตร ดูใหญ่กว่าแขนผมอีกอะ โอ้โหสุดยอดครับฟ้าหลังฝนเอาจนได้ครับ หลังจากตีเท็กซัสมา หลายชั่วโมงแล้ว ก็เปลี่ยนมาเล่นกบยาครับอีส้ม ใช้อีส้มครับตีไล่ตีอยู่พักหนึ่ง โอ้กัดเบามากเลยครับกัดมันดูดเข้าไปปุ๊บ โอ้โห สุดยอดครับ โทฟี่วันนี้เลยครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่า ใหญ่กว่าใหญ่กว่าสองตัวที่แล้วที่ผมได้ครับ ใหญ่มากเลยครับ น่าจะสองโลได้ครับสองโลสองโลกว่าเนี่ย โอ้โหใหญ่โคตรเลย โอ้สุดยอดครับ หายเหนื่อยเลยครับหลังจากไปเปลี่ยนเหยื่อมาใหม่ ขออนุญาตบันทึกภาพครับโอ้โหสุดยอด